แม่สูงไงเนี่ยเป็นแม่สาวอะเป็นสาวเป็นเป็นแม่สาวเนาะโอ้โหลนผมเนาะ หนาไงสิบแปดเดือนดิพ่อ ความสูงที่ประมาณร้อย ห้าสิบเนาะแต่ละโตเนาะ หนาหนาไงเลยพี่น้องมันยืนเสมอกันดีแท้ <laughs> ปันประกวดนางงามเลยเนาะโอ้พี่น้องหาของสวยงามเปรียบเทียบราคาพี่น้องเบิ่งนะครับตัวนี้ แม่ลูกลูกแม่ ความสูงแม่ที่ร้อยห้าสิบกว่านะครับ ลูกเคฟท้องประมาณเจ็ดเดือนตัวนี้ หกเจ็ดเดือนเนาะ เปิดไปเท่าไหร่ครับตัวนี้ ห้าหมื่นสองพันเหมยเหมยจากร้อยเอ็ดดิเนาะน้องเหมยจากร้อยเอ็ดมื้อนี้ได้บ้างโต
ค่ะ มีงัวผู้กับงัวแม่นี่
เออเปรียบเทียบราคางัวผูพี่น้องเบิ่งพอดีคมนี่ขายไป
ขายแล้วครับหามื่นหา
แม่ลูกลูกผูเด้
ลูกแม่ครับ
ลูกแม่พร้อม
เบิ้งหนังนะครับ
หาหมื่นห้า
ครับ
นะ
นี่ครับขายแล้วนี่
ขายแล้วดิ หาหมื่นห้า
หัวหน้า
สวัสดีครับสวัสดีครับวันนี้กลับมาพบกับท้าวเงาะผู้หากินหมานในเก่านะครับวันนี้ผมพาพี่น้องนะครับมาสำรวจอัปเดตราคางัวควายนะครับอยู่ที่ตลาดบ้านหัน อำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามนะครับ สำหรับวันนี้ตรงกับเสาร์วันพุธที่สิบห้า มีนาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับก่อนมือหวยออกนะครับพี่น้อง อ่ะพาพี่น้องเปรียบเทียบตลาดใหญ่นะครับวันนี้ตลาดบ้านหันนะครับเปิดทำการซื้อขายงัวควายนะครับทุกวันพุธของเดือนนะครับ ผู้ใดอยู่ไกลๆก็สามารถเข้ามาเลือกชมเลือกซื้อได้นะครับ เอาละครับบ่เสียเวลานะครับพี่น้องไปสำรวจราคากันเลยครับ พาพี่น้องชมมาเรื่อยๆครับ สวัสดีครับผมสวัสดีครับพ่อ อันนี้สาวน้อยเดี๋ยวพ่อนี่แม่สาว อ่ะแม่สาวแดงๆ ตัวนี้เปิดไปเท่าไหร่พ่อ สามหมื่นสองโอ้แม่สาวแดงๆนะพี่น้อง สามหมื่นสองพันบาท ความสูงประมาณร้อยสามสิบบวกครับ สามหมื่นสองครับพี่น้องตัวนี้งามๆแดงๆ เป็นแม่สาวพร้อมผสมเลยตัวเนาะ
ครับแม่สาวพร้อมผสม
โอ้สามหมื่นสองครับราคา หนังหนาแล้วก็สีเข้มดี ฝากเบอร์พี่น้องได้พ่อ
ศูนย์หกสองครับผม
ศูนย์หกสอง
แปดเก้า
แปดเก้า
ห้าเจ็ด
ห้าเจ็ด
ห้าหนึ่งเจ็ดครับผม
ห้าหนึ่งเจ็ดนะพ่อเนาะพ่อพ่อยังครับ
ครับ แม่แม่สังครับผม
แม่สันเนาะแม่สัน
แม่สังอาสมา
อาสามารถร้อยเอ็ดเอาพ่อขอบคุณหลายๆผม อ่ะสามหมื่นสองพี่น้องแม่สาวแดงๆ
ครับ
เดี๋ยวพาพี่น้องมาหาเขา
ก็ได้หัวน้อยมาแล้วบ้างมื้อนี่
ได้งัวหน่อยเนาะ
ครับ
เอาสาวหน่อยสาวหน่อย
แม่นี่แม่นี่ผมเอาท้ายตัวใหญ่มาครับ
เอาท้ายตัวใหญ่ก่อนเนาะอันนี้มันท้องมั้งพ่อ
อัน ครับผมผมแยกลูกออกครับ
อ๋อแม่แยกลูกเนาะแม่
ครับเพราะว่ามันทับมาแล้วล่ะ
ตะวันทับมาแล้วเอา
ครับผมแยกลูกออก
ความสูงประมาณร้อย
หมื่นเจ็ดพันห้าครับ
ฮะ
หมื่นเจ็ดพันห้าร้อย
หนึ่งหมื่น เท่าไหร่พ่อ
เจ็ดพันห้าร้อย
หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยเป็นแม่แยกลูกครับตัวนี้
ครับผม ครับแยกลูกครับ
สูงประมาณร้อยสามสิบบวกครับ
ครับ
เอา
บาทนี้ตัวนี้ก็สิบเจ็ดครับหมื่นเจ็ด
ตัวนี้เป็น หมื่นเจ็ดเป็นแม่สาวเตะเงี้ยไหนเป็นแม่สาวสูงประมาณร้อยสี่สิบนะตัวนี้เนาะ
แม่สาวครับแม่สาวง่วง ครับง่วงอึดอยากครับ
งัวอึดอยาก <laughs> งัวอึดอยากเงือจอยหน่อยนะครับพี่น้องแต่ว่า ห้องหมื่นเจ็ดครับเป็นงัวแม่สาวครับ
ครับผม
พร้อมผสม
ครับผม
อ่ะสาวหน่อยสาวหน่อยสี่ห้องเท่าไหร่พ่อ
โม่น้อย โม่น้อยนี่ ตุ๊ก อันคู่นี่สองหมื่นเจ็ดครับเนี่ย
ยกคู่เลยเตะ
ครับ
สองหมื่นเจ็ดพันบาท
ครับผมตัวละสิบสามห้าร้อย
ตัวละหมื่นสามห้าร้อยครับโอ้สาวหน่อยครับสำหรับคนงบหน่อยก็ซื้อได้นะครับนี่
เนี่ยเนี่ยครับตัวละหมื่นสาม ครับผมสีแดงโบกแข้งโบกขาดีตำหนิบ่มีครับ
อ่ะสีแดงครับ สองตัวสองหมื่นเจ็ด
ครับผมสองตัวสองหมื่นเจ็ด
ตัวนี้แมนไหมพ่อ ตัวนี้แมนตัวนั้นก็แมนเตะ
ตัวนี้ตัวนี้สองหมื่นสอง
สองหมื่นสองตัวสูงนะ
ครับผม
สีไอ เนี่ยสีเท่าๆสีสีเนี่ย
สีไอ้สีแดงเข้ม
สีแดงเข้ม
ครับ
เป็นแม่สาว
ครับผม
สองหมื่นสองสูงประมาณร้อยสามสิบนะครับ สองหมื่นสองพันบาท
ครับสองหมื่นสองตัวนี้
เปิดราคาเบาๆพี่น้องเบิ้งก่อนนะครับช่วงต้นนี่ครับสองหมื่นสอง
แล้ววันนี้สามตัวนี่
สามโตราคาเดียวกัน
หนึ่งสอง
หนึ่งสองสามเนาะเอาเดี๋ยวพี่น้องไปทีละภาษานะครับ อ่ะนี่นะครับ
ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้
ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้สามสีเลย
ตัวตัวละหมื่นหกห้าร้อย
ตัวละหนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อยเอาพอดีเลยหมู่บ้านมันมี
ครับเนี่ยครับเนี่ย
เอ่อคอมเมนต์หนึ่งนะครับอยากได้งัว งัวตัวแม่หมื่นต้นต้นงัวหมื่นไปปลาย
ครับสามตัวนะครับราคาเดียวกัน
สามตัวนี่เนาะหนึ่งสอง
ครับหนึ่งสองสามนะครับ
แล้วก็สามตัวนั้นนะพ่อเนาะ
ครับ
ราคา
หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อย
หนึ่งหมื่นหกพันบาทครับตัวตัวนั้นนะครับตัวนั้นนะครับหนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อย
ครับผม เนี่ยครับ
ราคาต่อรองเลยนะพ่อเนาะ
ต่อรองได้ครับต่อรองได้
อืม
ครับ
ต่อรองได้เราก็ส่งได้พร้อม
ครับผม
อ่ะผู้ใดสนใจก็
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดนี่แหละครับ
มือนี้มีเจ็ดแปดตัวนะพ่อเนาะมีทุกใส่ทุกแบบแม่แยกลูกก็มี
ครับผม ครับ
พ่อนี่ฝากเบอร์พี่น้องนะพ่อ
อ่าศูนย์แปดหก
ศูนย์แปดหก
แปดห้าห้าห้า
แปดห้าห้าห้า
สามสองแปด
สามสองแปดอ่ะพ่อเนกรักภักดีฟาร์มนะพ่อเนาะอ่ะขอบคุณครับผม
ครับผม ครับผมเราไปดีป้ามครับผม
สวัสดีครับผม
แล้วก็
เดี๋ยวพาพี่น้องเข้ามาโซนง่วงงามนะครับวันนี้ โอ้มีแต่โตสีแดงๆเข้มๆครับพี่น้องวันนี้คนหลายง่วงก็หลาย เดี๋ยวพาพี่น้องมาชม อ่าโคมงามๆจะโคม ไอ้สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
ครับผมครับผม
เอาของห้อยอัดเตะ
ครับ
ห้อยอัดสารคามนะครับ แม่ลูกเตะครับเนี่ย
ครับ
แม่ลูกลูกแม่พร้อม แม่งหนาๆยังไงพี่น้องสายกระทบกับ ความสูงแม่ที่ประมาณร้อย
หาที่ผ่าบวก
ห้าสิบกว่าครับร้อยห้าสิบห้าบวกนะครับ เป็นแม่ลูกลูกแม่ลูกผู้ใดครับตัวนี้
สามหนึ่งครับ
ลูกเคสามหนึ่งเนาะ
ลูกแรก
ลูกแรกพร้อมเอาหนาๆเลยครับพี่น้องนี่ลูกเคสามหนึ่ง แม่ลูกลูกแม่ แม่ท้องไหมครับเนี่ย อ๋อเป็นสัตว์เป็นสัตว์เนาะบ่ได้ทับเนาะ อ่ะพี่น้องหาของสวยงามเปรียบเทียบราคาพี่น้องเบิ่งนะครับตัวนี้ แม่ลูกลูกแม่ ความสูงแม่ที่ร้อยห้าสิบกว่านะครับ ลูกเคฟสามหนึ่ง ตัวนี้เปิดไปเท่าไหร่ครับ เก้าหมื่นเจ็ดพันบาทเนาะ เก้าหมื่นเจ็ดพันบาทครับเป็นงัวโค้งสางไงแม่มันคือจังมันทองเนาะมันก็ใหญ่แต่ อ่ะพี่น้องนี่เก้าหมื่นเจ็ดพันบาทครับแม่ลูก ลูกแม่ครับลูกเคฟสามหนึ่ง อ่ะตัวนี้นะครับ เก้าหมื่นเจ็ดพันบาท ราคาต่อรองหน่อยนะครับเนาะบ่มีตำหนิเนาะ อ่ะฝากเบอร์พี่น้องไว้นะครับผม
ศูนย์แปดสามครับ
อ่าศูนย์แปดสาม
หนึ่งสี่สามสาม
หนึ่งสี่สามสาม
สี่สองเก้า
สี่สองเก้า
ครับ
หอยโอเดียบ
ไออูครับ
หอยโอเอาสวัสดีครับผมขอบคุณครับผมครับขอให้โชคมานครับ
ครับครับครับ ขอบคุณหลายๆนี่เอาตัวนี้น้ำเลยนี่
ครับเอาตัวนี้น้ำเตะเอาอยู่ใกล้กันพี่น้อง เป็นแม่ลูกคือกัน ลูกพ่อใดตัวนี้ครับนี่ลูกลูกภูเนาะ
แม่นครับ
ตัวนี้ลูกภูครับลูกเคเพื่อน
เยี่ยมหกแปด
เคหกแปด
ครับสามเดือน
สามเดือนโอ้
หน้าหนานี่นะ
แม่แม่ทับไป
แม่ก็เป็นสัตว์หลอดมือกันครับ
แม่เป็นสัตว์รอบหนึ่งความสูงแม่ที่ประมาณร้อยห้า
สิบครับ
ร้อยห้าสิบบวกเนาะ แม่ลูกลูกผัวพี่น้อง อ่ะ แม่หัวโลนนะครับรุ่นลูกแรกพร้อม ตัวนี้เปิดไว้คู่นี้คมนี่เท่าไหร่ครับ
เจ็ดหนึ่งครับ
เจ็ดหมื่นเจ็ดหมื่นบาทครับพี่น้องอนาคตพอพันกันเลยครับตัวนี้ ลูกลูกเคเอฟหกแปดต่อได้หลายอีกต่างหาก
ต่อได้หลาย
อ่ะห้องไว้เจ็ดหมื่นนะครับแม่ลูกลูกปูลูกของเคหกแปด พี่น้องเนี่ยนะครับ ราคาต่อรองได้ งัวของหอยหอยอูคือเอาเนาะ
ครับผม
ครับผมผู้ใดสนใจก็โทรสอบถามเบอร์เดิมนะครับ
เบอร์นั่นแหละครับ
กับก้มนั่นนะครับพี่น้องเก้าหมื่นเจ็ดครับราคาต่อรองได้ อ่ะขอบคุณหลายๆครับขอให้โชคหมานครับผมสวัสดีครับ
ขอบคุณได้
อย่างมาเรื่อยๆครับพี่น้องเอาแม่แม่นี่ขึ้นหนาไงแต่ว่าว่าสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
ลูกผู้ใดว่าตัวนี้ขึ้นใหญ่เนี่ย
เจฟสามหนึ่งครับ
เคฟสามหนึ่ง สูงใหญ่แท้หนาพร้อมหนังหนาอะไร
เอ่อ สูงก็ก้นกันหมอบลง
สูงก็ก้นกันหมอบ สูงก็ก้นกันหมอบ ตัวนี้สูงประมาณร้อยเท่าไหร่บ่ร้อยห้าสิบเดี๋ยววะ
บ่หูครับผมก็สูงร้อยห้าสิบเจ็ดคือเขา
เดี๋ยวแม่สูงไงเนี่ยเป็นแม่สาวอะเป็นสาวเป็นเป็นแม่สาวเนาะโอ้โหลนผมเนาะ
แม่สาวครับ อ่าสิบ
หนาไง
สิบแปดเดือน
สิบแปดเดือนดิพ่อ
เออสิบเก้าสิบเก้าครับ
อ๋อสิบเก้าสิบเก้าเอาผมถ่ายถ่ายพี่น้องเบิ่งกัน
เรื่องครับ ใจแถลงมันเอง
ตัวนี้ใหญ่เลยเด้อพี่น้องนี่
นี่
โอ้เชื่องดีนะพ่อเนาะ
เกี่ยงนี่จับใจกับพ่อแม่
สีแสบตาเลยตัวนี้ สูงประมาณร้อยเกือบเบียดเบียดร้อยห้าสิบแล้วเนาะตัวนี้เนาะ
ครับเกือบร้อยห้า
ตัวนี้ห้องเท่าไหร่พ่อ
บ่ว่าห้าสิบบวก
ห้องเท่าไหร่พ่อ
ห้องแสนสามครับ
หนึ่งแสนสามหมื่นเนาะเอานี่ราคางัวงามครับงัวลูกเคฟเคฟสามหนึ่งมั้ง
ครับผมต่อรองได้ครับ ครับ
เคฟสามหนึ่งได้สิบแปดเดือน
สิบแปดสิบเก้าสิบเก้าครับ
สิบเก้าเดือนนะพ่อเนาะ
อ่าตีไปสิบเก้าแล้วครับ
อ๋อตีไปสิบเก้าเนาะ โอ้หนึ่งแสนสามหมื่นบาทครับราคาต่อรองได้ ฝากเบอร์พี่น้องได้ป่ะ
ฝากเบอร์
สามสอง
ศูนย์หกหนึ่งครับ
ศูนย์หกหนึ่ง
สี่ศูนย์สี่ครับ
สี่ศูนย์สี่
อ่าเออเจ็ดเจ็ดห้าสามเจ็ดครับ
เจ็ดห้าสามเจ็ดของพ่อยังครับ
พ่อเป่าครับ
พ่อยังพ่อ
พ่อเป่า
พ่อเป่าเนาะเอาขอบคุณหลายๆพ่อก็ให้โชคมานครับผมสวัสดีครับ อ่ะพี่น้องเคฟสามหนึ่งครับ
ผมหูดีกว่าพ่อรักพ่อ
พอดีมาพอหอยท่องมีนะครับเพิ่นมาได้มาคมหนึ่ง คมนี่เห็นบ่ครับผมโอ้แม่ลูกเด้
แม่นแม่นครับแม่น แม่นครับแม่ลูกผู
แม่ลูกผูเนาะ
ครับ
อ๋อ แม่ตีตีมาเนาะ
ครับดีเอฟครับ
โอ้หนาๆยังไงเลยตัวนี้เนาะ
สวัสดีครับลูกแรก
สด
ลูกหกแปดสองเดือนกว่า
ลูกผูเนาะสองเดือนกว่าครับโอ้ลูกผูลูกผู้ใดครับตัวนี้
ลูกหกแปดครับ
ลูกเคหกแปดครับ แม่ลูกลูกผูความสูงแม่ที่ว่าร้อยห้าสิบบวกนะครับ
ร้อยห้าสิบ
คมนี่เท่าไหร่ครับ
ประมาณยี่สิบห้าครับ
เจ็ดสิบห้าเจ็ดหมื่นห้าพันบาทครับแม่ลูกลูกผูนะครับพี่น้องนี่ โอ้หนาหนายังไงเลย
แรก
ลูกแรกเนาะ เอ้ยตัวนั้นล่ะตัวนั้นแม่นบ่
แม่นครับแม่นตัวนึงท้องหกเดือนแล้วตัวนึงก็ได้
อ๋อ พ่อหกเดือนเตะป้าแม่นี่คือสูงยาวเดี๋ยวเนาะ ยาวเนาะตัวนี้เนาะ
แม่นครับ
ยาวปานรถไฟเอาตัวนี้
สองร้อยห้าสิบบวกก็ได้ตัวนี้
สูงร้อยห้าสิบกว่าหมดละเพราะว่าร้อยห้าสิบบวกตีมต่ำไปเนาะ
แม่นครับ
ท้องก็ผู้ใด
ท้องกับอ่ายังไม่เกินยังบุก ไปไม่เลย
มีใบมีหลอดอยู่เนาะ
แม่นแม่นครับ
อ๋อนี่เนาะ มิเตอร์อันนี้เนาะอ่านวางในละเนี่ย <laughs> นี่แหละประมาณนี้แหละครับพี่น้อง <laughs> คนพอนอกเนาะมันเป็นพอนอก
แม่นครับ
อ่ะท้องประมาณเจ็ดเดือนครับตัวนี้
หกหกเดือนครับหกเดือน
ท้องหกเดือนครับกับตัวนี้นะพี่น้อง
เนี่ย
อ่า ลูกที่ไรในท้องเนี่ย
ลูกสองครับ
ลูกสองเนาะสูงว่าร้อยห้าสิบบวก
ครับ
เปิดไปเท่าไหร่คู่ตัวนี้ครับ
ก็ไปหกสิบห้าครับ
หกหมื่นห้าพันบาทเนาะราคาต่อรองเลยครับแม่สูงๆใหญ่ๆหนาๆเป็นทองสองส่วนตัวนี้แม่ลูกลูกปูเปิดไปที่
ครับ ห้าครับ
เจ็ดสิบห้าเนาะเจ็ดหมื่นห้าพันบาทราคาต่อรองเลยเอาของหอยทองมี เอาฝากเบอร์พี่น้องไว้นะครับผม
ศูนย์แปดเจ็ดครับ
ศูนย์แปดเจ็ด
แปดหกหก
แปดหกหก
สี่เจ็ดสี่หนึ่งครับ
สี่เจ็ดสี่หนึ่งของหอยทองมีเนาะอ่ะขอบคุณหลายๆครับขอให้โชคหมานครับผมสวัสดีครับอ่ะไปพี่น้องมาชมตัวต่อไปนะครับหอยอาร์มมาดีครับผมหอยอาร์มกุดลัง
ครับผม
มันนี้ได้มักตัวครับ
ตัวหนึ่งครับเมียมัน
อ๋อเป็นแม่ม่านติเนี่ยอ๋อท้องแก่แล้วเนาะ ท้องไงนะครับพี่น้องสูงที่ประมาณร้อยสี่สิบกว่าครับ
ผมว่าได้ร้อยสี่สิบ
ร้อยสี่แปดบ่เอาวัดวัดเรียบร้อยเนาะเป็นแม่ท้องแก่ครับสูงที่ร้อยเพิ่นวัดว่าวัดเรียบร้อย ร้อยสี่แปด ประกันให้ร้อยสี่ห้าเนาะท้องก็ผู้ใดตัวนี้ครับ งัวผู้เฒ่างัวผู้เฒ่าจำบ่ได้เนาะ ผสมโตซะเนาะ ท้องท้องประมาณเจ็ดเดือนตัวนี้ หกเจ็ดเดือนเนาะ เปิดไปเท่าไหร่ครับตัวนี้ ห้าหมื่นสองพันบาทครับแม่ท้องหกเจ็ดเดือนครับหนาหนาสูงสูงครับตัวนี้ เพิ่นว่าวัดเรียบร้อยร้อยสี่สิบแปดครับแต่ว่าประกันไว้ร้อยสี่ห้าครับ เดี๋ยวท้ายหนาพี่น้องเบิ่งกัน
เอาสวัสดีครับ
อ่ะสวัสดีครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ อ่ะนี่นะครับตัวนี้นะครับอ่าท้องหกเจ็ดเดือนสูงที่ร้อยสี่สิบกว่านะครับ
มาเลยครับเด้อ
เดี๋ยว ลบจักหน่อยกันนะครับ <laughs> หาหมื่นสองเนาะตัวนี้เนาะ
ครับส่ง
ราคาต่อรองได้
ต่อได้ครับส่งฟรี
ส่งพี่ฮอดใส่
อีสานนู่น
ส่งพี่อีสานเลยว้าวพี่น้องจัดโปรพิเศษเลยต่อได้พร้อมนะครับแล้วก็ส่งฟรีทั่วอีสานพร้อมเปิดไว้ที่ราคาห้าหมื่นสองพันบาทของหอยอามจากกุดลัง เอาฝากเบอร์พี่น้องนะหอยอาม
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เก้าสาม
สามสี่เก้า
สามสี่เก้า
สามสี่เจ็ดหนึ่งครับ
สามสี่เจ็ดหนึ่งหอยอามกุดลัง อ่ะขอบคุณหลายๆครับขอให้โชคหมานครับสวัสดีครับผม เดี๋ยวยามมาเลยนะครับพี่น้องเอาหอยนมสวัสดีครับผมหอยนมกันทละครับผมบ้านน้องอุ้ม มันนี้เดมักโตยโค้งครับ
ไปมาสามโคมครับ
สามโค้มเลยเต
ครับ
เอาไปทีละโค้มกันเนาะ
ครับ
อันนี้แม่ลูกลูกภูบ่นี่นี่ลูกแม่
ลูกแม่
ลูกแม่พร้อมเนาะ แม่ลูกลูกแม่ครับพี่น้องก้มสูงแม่ที่ประมาณร้อยสี่สิบห้าบวกเนาะประมาณร้อยสี่สิบห้าแม่ทับไปพ่อ
แม่ท่านไหนครับมันขึ้นอยู่เนี่ยกำลังสิขึ้นอยู่
เบิ้ลครับเนาะ อ๋อมันมันกำลังสิขึ้นนี่เนาะ
แม่น
เออแม่ลูกลูกแม่
โค้มลูกอยู่นี่
พี่น้องผู้ใดอยากได้งัวโคมแม่ลูกลูกแม่นะครับ โคมนี่เปิดไปเท่าไหร่พ่อ
ห้าสิบห้า
ห้าหมื่นห้าพันบาทเนาะ
ครับ
อ่ะราคาต่อรองได้เลยครับพี่น้องโคมนี่ ห้าหมื่นห้าครับ อ่ะหลบงัวจังหน่อยครับพี่น้องนี่โคมนี่นะครับห้าหมื่นห้าครับถือว่าทรงลูกดีนะพ่อเนาะ
ครับ
ทรงลูกแดงหนาดีอยู่ อ่ะโคมนี่แหละครับโคมนี่กับแม่ลูกลูกลูกผู้ลูกแม่นี่
ลูกครู
ลูกผู้เนาะ
ลูกเล่
อ๋อลูกเล่เดอ๋อเป็นลูกผสมเนาะ
แม่นแม่เป็นเล่มัน
แม่แม่เป็นเล่มั่น แม่ลูกลูกผู้คมสูงแม่ที่ประมาณร้อยสามสิบนะครับ โอ้ลูกก็งามดีรอดีเนาะตัวนี้เนาะ คมนี่เท่าไหร่ครับ
สามสิบห้า
สามหมื่นห้าพันบาทครับพี่น้องคมนี่แม่ลูกอ่าลูกอ่าเป็นลูกผสมเล่นะครับเล่มันนะครับ แม่ลูกลูกผู้สามหมื่นห้าพันบาทครับแต่ว่าลูกคือได้หนาเลยเนาะ สามหมื่นห้าพันบาท อ่ะคมไกลๆเลยบัดนี้ อันนี้ลูกแม่นะบัดนี้เนาะ
นี่ลูกแม่
แม่ลูกลูกแม่
แม่แดงลูกแดง
โอ้ติดโบสครบเครื่องเลยครับแม่แดงลูกแดงครับ แม่ท้องไป
บ่ครับ
แม่ท้องว่างเนาะ แม่ลูกลูกแม่คมสูงแม่ที่ประมาณร้อยสี่สิบกว่านะครับครบนี่เท่าไหร่ครับ
ตัวนี้สี่สิบห้า
สี่หมื่นห้าพันบาทโอ้กันละพ่อราคาพ่อต่อพ่อสื่อพี่น้อง
ราคากว่า
ตัวละสองหมื่นสองหนึ่งเนาะ
อ่า
ราคาก่อนต่อได้นี่
แม่ตะกี้สิบ่หกหมื่น
ตะกี้หกหมื่น <laughs> แม่พี่น้องคมนี่สี่หมื่นห้าพันเตะ
แม่นครับ
ราคาต่อรองดีอีก
ครับผม
โอ้ยพี่น้องมีเงินช่วงนี้ถือว่าเป็น
พ่อซื้อผู้ใดอยากเลี้ยงพ่อซื้อพ่อซื้อ
เป็นพ่อซื้อเนาะ ตั้งใจว่าขึ้นว่าสิเลี้ยงแล้วครับพี่น้องนี่พ่อซื้อดีช่วงนี้
กำลังสิขึ้นแล้ว
สี่หมื่นห้าพันบาทครับคมนี่แม่ลูกลูกแม่ คมสูงแม่ประมาณร้อยสี่สิบกว่านะครับ ส่วนคมนั่นสามหมื่นห้า แม่ลูกปู่คมเท่าไหร่ก็บอก
สามสิบห้า
แม่ลูกแม่ลูกตัวนั้น
แม่ลูกแม่นั่น
หาหมื่น
ห้าสิบห้า
หาหมื่นหาเนาะเอาสามคมนะครับพี่น้องมาคมไหนต่อร่องสอบถาม เอาหอยนุ่มบ้านน้องอุ้มเลยนะครับ ฝากเบอร์ไว้นะครับผม
ศูนย์แปดสี่
ศูนย์แปดสี่
ห้าหนึ่งสอง
ห้าหนึ่งสอง
แปดสองศูนย์สอง
แปดสองศูนย์สองอ่ะหอยนุ่มอ่ะบ้านน้องอุ้มนะครับ
ครับ บ้านน้องอุ้มง้อไหมครับ
อ่ะขอบคุณหลายๆครับพ่อขอให้โชคหมานครับสวัสดีครับผม โอ้เป็นแต่เสียบหน่อยเนาะ
จ้า จ้าขายกล่องสิบบาทจ้า
ในพาพี่น้องชมบรรยากาศไปเลยนะครับหาของถือพี่น้องเบิ้งจะคมจะโตกัน มาแต่ใส่เนาะครับง้อนี่
มาจากไปเนี่ยครับผม
ห้วยเม็กห้วยเม็กอุบลมันติ
อ๋อนี่แล้วครับนี่
โอ้ห้วยเม็กเม็กกาฬสินธุ์เนาะ
กาลกินนี่เมืองตลาดนี่
ได้มาโตยคม
นี่ครับสองคมนี่ครับผม
สองคมเอาราคาเบาๆให้พี่น้องเบิ้ง
ครับ อันนี้เศร้าสองครับผม
เปิดไว้สองหมื่นสองพันพร้อมส่งเลยติ
ครับผม ครับผม
ไม่ไม่ถึงส่งฟรีติ
ลอยโล
ร้อยโลส่งฟรีอีกร้อยโลครับพี่น้องสองหมื่นสองพันบาทครับ
ครับผม
แม่ลูกลูกผูนะครับ
ก็ให้ยังไง
สองหมื่นสองพันบาทครับส่งฟรีร้อยโลอ๋อ
ไล่ผมขายเลย
เอาราคาพอสืบพอต่อครับเอา คมนั่นแหละคมนั่นแม่แม่ลูกลูกผูลูก
ฮะ ก็มีเศร้าซีหาร้อย
ลูกผูลูกแม่
ลูกภูครับผม
ลูกผูกันเนาะ
เศร้าซี
เศร้าสี่หาร้อยครับ
ครับผม
ส่งฟรีอีกร้อยโล
ร้อยโลคือกัน
อ่ะนี่นะครับพี่น้อง
ครับผม
กับตัวแม่ตัวนี้นะครับแม่ลูกลูกผู สองหมื่นสี่พันห้าร้อยบาท
ครับผม
ตัวนี้แม่นบ่นี่
ตัวนี้ผมของผมทั้งผม
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวผมถ่ายลูกมันก่อนลูกมันแอบ
ครับครับ พ่อแม่มันจะให้ยักบาท
อ่ะนี่พี่น้อง สองหมื่นสี่พันห้าร้อย ส่วนโคมนั่นสองหมื่นสองพัน ส่งฟรีอีกร้อยโล อ่ะ ฝากเบอร์พี่น้องนะครับผม
ศูนย์เก้าเก้า
ศูนย์เก้าเก้า
หกสามสี่
หกสามสี่
เจ็ดเจ็ดเจ็ดแปดครับผม
เจ็ดเจ็ด
เจ็ดเจ็ดเจ็ดแปด
เจ็ดเจ็ดเจ็ดแปดเจ็ดสามตัวเนาะห้อยหยัง
ครับผม ครับผมสมุยครับผม
ห้อยสมุยห้อยเมฆกาฬสินธุ์เอาขอบคุณหลายๆครับไปโชคหมานครับผมสวัสดีครับผม
ครับ ครับผม ครับผม
อ่ะพี่น้องเปิดราคาเบาๆพี่น้องเบิ้งครับนี่กลมละสองหมื่นนิดๆครับ เดี๋ยวพาพี่น้องชมตัวต่อไปฮะเห็นหอยเนยพอดีหอยเนยจากรอยเอ็ดนี่เนาะ
เหมยค่ะเหมย
แม่นบ่ แม่นบ่
เหมยค่ะเหมยเหลย
เหมยเหมยเหมยจากรอยเอ็ดนี่เนาะน้องเหมยจากร้อยเอ็ดมื้อนี้ได้บ้างโต
ค่ะ มีง้อผูกับง้อแม่นี่เหรอค่ะ
เออเปรียบเทียบราคางัวผูพี่น้องเบิ้งพอดีเลย ผูผูงสี่ห้องเท่าไหร่ครับ
ห้องเศร้าหกหาลอยค่ะ
สองหมื่นหกพันห้าร้อยบาทเนาะ
ใช่ค่ะ
อ่ะผู้ใดต้องการงัวผูนะครับใส่งัวผูงัวขุนครับสูงประมาณร้อยสามสิบนะครับ เปิดไว้เปิดไว้ที่ราคาสองหมื่นหกพันห้าร้อยนะบ่ ห้าร้อยนั่นเนาะ ราคาต่อรองได้
เอาลองได้ค่ะอันนั้นแม่นี่แม่นี่ห้องไว้เศร้าเก้าหาร้อยค่ะ
ส่วนแม่นี่ล่ะ เศร้าเก้าเป็นแม่แยกลูกบ่
ถือว่าแม่แม่เดียวอะค่ะ
ซื้อมาแม่เดียวอ๋อเป็นแม่สาวบ่
น่าจะเป็นแม่สาว
น่าจะเป็นแม่สาวเปิดไว้ที่สองหมื่นเก้าพัน
เก้า ค่ะ
ถ่วนเลยเนาะสองหมื่นเก้าพันบาทครับพี่น้องตัวนี้
ต่อรองได้
สูงประมาณร้อยสี่สิบบวกครับราคาต่อรองได้ ตัวนี้บันปะ
แม่ค่ะตอนนี้ สองหมื่นสามพันห้าค่ะ
ตัวนี้เท่าไหร่ก็
สองหมื่นสามพันห้าแม่แยกลูก
สองหมื่นสามพัน แม่นเป็นแม่แยกลูกเนาะ
ค่ะ
สองหมื่นสามพันห้าห้าร้อยเห็นบ่อ๋อมี สองหมื่นสามพันห้าร้อยครับ ราคาถือว่าพอถือพอซื้อเลยพี่น้อง แต่งัวหน่อยก็ตัวละสองหมื่นสามหมื่นเนาะตัวนี้สองหมื่นสามพันห้าร้อย
ค่ะ
ความสูงเบียดไปเกือบร้อยสี่สิบนะครับสองหมื่นสามพันห้าร้อย ตัวนี้สองหมื่นเก้าเนาะ
ใช่ค่ะ
อ๋อมีตัวอะไรอีกบ่
แม่ มีสามตัว
มีสามตัวเอาฝากเบอร์พี่น้องฝากเบอร์ให้ เอฟ ซี นะ
ศูนย์เก้าสองค่ะ
ศูนย์เก้าสอง
เก้าห้าเก้า
เก้าห้าเก้า
หนึ่งหกแปดสามค่ะ
หนึ่งหกแปดสามห้อยเหมยจากร้อยเอ็ดเนาะ
ค่ะ
เอาขอบคุณหลายๆครับขอให้โชคหมานครับผมสวัสดีครับ
ค่ะ
ไปพี่น้องชมมาเลยๆครับเอาหางวผูพี่น้องชมจักโตกันนะพ่อสวัสดีครับผม ไอ้งวมันใส่พ่อ
มาจากกรมราไสครับ
กำมะลาไสจังหวัดกาฬสินธุ์เนาะ
ครับผม
มื่อนี้เด็กบักโตครับ
ได้มาหกโตครับ
หกโตเหลือโต
เดี๋ยว ง้อแม่อยู่สี่ครับง้อแม่สี่ง้อเผือกสองครับ
เหลือหก เหลือหกคือเก่าเตะ
เอามาหกโตเอามาหกโตครับ
เอามาหกเนาะเอางวผูงสี่ห้องเลยพ่อ
ห้องสี่หมื่นสองครับครูนี่ครับ
ยกคูเนาะ
ครับผม
สี่หมื่นสองพันบาทก็ถือตัวละ สองหมื่นเอ็ดเนาะราคาห้องไปครับพี่น้อง คู่นี่สี่หมื่นสองครับในงัวผูแดงๆหนาๆ อ่ะอนาคตพอคุ้มฝูงเลยครับตัวนี้แดงๆสี่หมื่นสองพันบาทนะครับได้สองตัวนะครับสูงที่ว่าร้อยสามสิบครับ ราคาต่อรองได้ป่ะครับคู่นี่
ได้ครับผมได้ครับ
ต่อรองได้อีกเนาะคู่นี่สี่หมื่นสองพันนะครับพี่น้องผู้ใดมักงัวผูงัวขุน อีกสองตัวพี่ใส่บ่
อยู่โฮมศึกษาครับอยู่น้ำแฟนครับครับผมอยู่น้ำแฟน้
โอ้ยผมสาเนาะโอ เอาโอ้ไปยังเดี๋ยวไทยทั้งสองตัวดีก่อนเนาะ
ครับผม
ราคาต่อรองได้พ่อฝากเบอร์พี่น้องได้พ่อ
ศูนย์แปดหก
ศูนย์แปดหก
สองสามเก้า
สองสามเก้า
เจ็ดสี่ศูนย์ศูนย์ครับ
เจ็ดสี่ศูนย์ศูนย์พ่อยังครับ
ปอปิยะครับผม
พ่อปิยะจากอ่า
กรมราไสครับ
กำลังใสกาฬสินธุ์นะพ่อเนาะเอาขอบคุณหลายๆพ่อขอให้โชคหมานครับผมอ่ะตัวนี้นะครับ อ่ะเปรียบเทียบงวปูพี่น้องเบอร์นะครับ ตัวละสองหมื่นเอ็ดครับ สองหมื่นหนึ่งพันบาทครับ อ่ะ มาเรื่อยๆพี่น้องมาหาปลาสองตัวนี้มันยืน สองตัวนี้คือเป็นง่วงง่ามคูแต่ <laughs> ง่วงมาแต่ใส่นอกครับเนี่ย
ละเอียดนี่ครับ
แต่ว่าร้อยเอ็ดเตะ มายืนเฮี้ยงกันดีแต่ เอามามันแฝดกันเนาะ
ก็ไปเนี่ยครับ
เป็นน้องก็ไปเตะ <laughs> ง่วงมาตลอดเอ็ด ปลาสายสายกระทบเนาะ สายหูนะครับสายกระทบอ๋อ ความสูงที่ประมาณร้อยห้าสิบเนาะแต่ละตัวเนาะ หนาหนาเงี้ยเลยพี่น้องมันยืนเสมอกันดีแท้ <laughs> ปันประกวดนางงามเลยเนาะโอ้ มันทองวะ เป็นทองว่างทั้งสองตัวเลยเนาะ หนาหนาเงี้ยทั้งสองตัวได้พี่น้องสูงที่ร้อยห้าสิบบวกเอาไปผสมได้เลย ห้องเป็นโคมหรือเป็นโต
นะ
โตแล้วเท่าไหร่แล้วนี่
ตัวนี้เอาหาหมื่นสอง
ตัวนี้หาหมื่นสองครับตัวแรกหาหมื่นสองครับ เดี๋ยวผมถ่ายถ่าย
คู่นี้แสนสองอ่ะ
แสนสอง <laughs> อ๋อพี่น้องนี่ครับ ยืนยืนเสมอกันนี่เลยครับบด <laughs> เชื่องครับตัวนี้ ตัวนี้นะครับหาหมื่นสองพันบาทครับ เป็นแม่พร้อมผสม แต่ว่าตัวในที่สูงกว่านะครับนั้นหนาไง โอ้หนาไงดีครับพี่น้องตัวนี้ อ่ะอ่ะพี่น้อง ตัวนี้หาหมื่นสองครับ เดี๋ยวไทยอีกตัวหนึ่งก่อน อ่ะตัวนี้ก็เป็นแม่พ่อผสมกันดีครับ
แม่นครับ
โอ้สูงยาวโอ้มันยืนเที่ยงกันดี
ตัวนี้ทับบ่ละล้อ
อ๋อตัวนี้ทับแล้วที่พ่อ
แม่น
ทับหลอทับโต
ทับตัวครับ
ทับโตมาเตะคมโตมาเนาะรอบพารอบเตะ
แม่นครับ
อ่ะตัวนี้สูงกว่านะครับประมาณร้อยห้าสิบกว่าขึ้นครับตัวนี้
ไปเสี่ยงเอาตัวนี้
ตัวนี้ค่ะแยกแยกเท่าไหร่ตัวนี้ครับถ้าตัวนี้
อันตัวตัวเนี้ย
ครับผม
อันแยกตัวอหาหมื่นสองพัน
หาหมื่นสองพันเอาทอกันครับตัวนั้นตัว เอาราคาเดียวกันเลยครับพี่น้องเป็นง่วงงามคูครับ
ไปเลือกเอาเลย
โอ้ให้เลือกเอาเลย สูงสูงยังไงนะครับพี่น้องนี่ หาหมื่นสองพันบาทนะครับตัวละหาหมื่นสองพันบาทราคาต่อรองได้พร้อม ราคาลดได้อีกเนาะ
ครับผม
ส่งได้เนาะ
ตรงไหนครับ
ฝากเบอร์พี่น้องไว้นะครับผม
ศูนย์หกห้า
ศูนย์หกห้า
สามสาม
สามสาม
ห้าห้าห้า
ห้าห้าห้า
สี่สี่ครับ
สี่สี่ <laughs> ห้อยยังครับ
ครับผม ห้อยโม่ครับ
ห้อยโม่จากจังหวัดร้อยเอ็ดเนาะอ๋อเป็นกระเดงง่วงงามง่วแฝดตัวนี้
ครับ
<laughs> มันก็คือกันให้เว้ยยืนก็ยืนทิ้งนิ่งกันนะมั้ย โอ้พี่น้องเอาเอาขอบคุณหลายๆครับขอให้โชคมันครับพี่น้องครับสวัสดีครับผม
ช่องไหนครับ
อ่ะพ่อสวัสดีครับผม
ครับผม
งัวมันใส่นะพ่อเนี่ย
มมตาอุปราชครับ
อุปราชอยู่จังหวัดใดอุปราช
อยู่อำเภอเมืองนี่แหละครับผม
โอ้บ้าน บ้านอุปราช <laughs> บ้านอุปราชเนาะ
ครับ
สาวเนี่ยแม่สาวเต
แม่สาวครับ
แม่สาวสูงยาวปันนางงาม
เงาผานางงามครับ
<laughs> สูงประมาณร้อยสี่สิบกว่านะครับร้อยสี่สิบบวกครับ เอาแม่สาวสี่ห้องเท่าไหร่พ่อ
สี่สิบห้าครับ
สี่หมื่นห้าพันบาทครับแม่นแม่สาวสูงที่ร้อยสี่สิบบวกครับ ราคาห้องไว้นะพ่อเนาะสี่หมื่นห้าเนาะ ต่อรองได้
ตัวร่องเลยหอจะโสครับ
<laughs> ต่อรองได้ฮอดเยโส ต่อได้เบิดมือคันบ่กี่ขั้น
ตัวไหนบัดมือ
<laughs> มีอีกตัวพ่อเนี่ย
มีตัวเดียวนี่แหละครับผม
มีตัวเดียวอ่ะพี่น้องสี่หมื่นห้าพันบาทครับ แม่สาวพอผสม
ครับผสมครับ
ฝากเบอร์พี่น้องได้พ่อ
บ่ บ่เกินปีนี้ครับผม
บ่เกินปีนี้ <laughs> เราประกันเลยว่าบ่เกินปีนี้ผสม
บ่เกินปีนี้ผสมครับ มันได้มันได้อายุพอดีครับ
<laughs> ครับเอาพ่อฝากเบอร์พี่น้องได้พ่อ
ศูนย์เก้าสี่
ศูนย์เก้าสี่
ห้าสามศูนย์
ห้าสามศูนย์
สี่สามศูนย์สอง
สี่สามศูนย์สอง
ครับผม
พ่อยังบ่
คนยังอ้วครับ
พ่อยังอ้วบ้านอุปราช
ครับผม
รู้จักพี่ประจักษ์บ่ พี่ประจักษ์ <laughs> เอาขอบคุณหลายๆพ่อขอให้โชคหมานครับผมสวัสดีครับผม
ครับผม ครับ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 สวัสดีครับ
เอามาสัมผัสกันเอาสวัสดีครับผมสวัสดีครับผมมาแต่ไสนอกครับนี่
ครับพี่ สีน้ำเด็ดครับ
สีสมเด็จกาฬสินธุ์บ่
ละเอียดครับ
ร้อยเอ็ดอ๋อร้อยเอ็ดได้บางตัวครับวันนี้
สิบสี่ตัวครับ
สิบสี่ตัว
ครับ
ขายแล้วอีกตัว
ขายสองตัวนี่ครับ
ขายแล้วสองตัวเอามาสิบสี่
แมน ครับผม
เหลือเหลือสิบสอง
แมนครับ
ปาดเอาไปทีละตัวเลยวันนี้ปิดคลิปเลย
ครับ
พอมันหลายตัวนี้คมนี่ขายไป
ขายแล้วครับหามื่นหา
แม่ลูกลูกผูเต
ลูกแม่ครับ
ลูกแม่พร้อม
เบิ้งหนังมันนะครับ
หาเมื่อหา
ครับ
<laughs> นะ
นี่ครับขายแล้วนี่
ขายแล้วดิ หาเมื่อหา
ถือว่าครับ
สกลเตโอ้พี่น้องถือบ่ <laughs> ถือบ่ปะนะ
ชาวบ้านเมืองไว้นะครับ นี่มันถือ
<laughs> มันถือมันถือเอาหามื่นหาครับพี่น้องลูกที่ทอแม่แล้วความสูงแม่ที่ประมาณร้อยสี่สิบห้าบวกนะครับ ผมที่แรกผมว่าเป็นลูกผูมันหนาเนาะ หนาใหญ่ครับตัวนี้ลูกแม่แล้วนี่ หามื่นหาขายต่ออีกบ่ <laughs> หามื่นหาครับพี่น้องเอามาสิบสี่ตัวขายเราครบนี่แหละสองตัวเหลือสิบ สิบสอง เอาตัวนี้ตัวนี้ก่อนก็ได้เอาไปทีละตัวจัดเป็นคลิปสุดท้ายเลยพี่น้อง มีทุกแบบ เอางัวผูเนาะบัดนี้เนาะ เอางัวผูครับพอคุ้มฝูงผู้ใดมองหา อ่าผูสูงสูงครับตัวนี้สูงประมาณร้อยห้าสิบบวกครับ เป็นงัวผู ตัวนี้เปิดไปเท่าไหร่ครับ
สามหมื่นเก้าครับ
สามหมื่นเก้า <laughs> อ๋อพี่น้องเอาสามหมื่นเก้านะครับตัวนี้ งัวผูตัวบักไงครับ เปิดไว้ในราคาที่สามหมื่นเก้าพันบาท ราคาต่อรองได้อีก
ครับผม
<laughs> กันผู้สาวสื่อก็สิลดได้หลายเนาะ อ่ะนี่นะครับสามหมื่นเก้าพี่น้อง ตัวได้อีกครับผม
ต้อง ขาดทุนครับ
<laughs> ส่วนมากที่ขาดทุนนี่นี่ว่าทางไหน
มีหลายอยู่พี่แต่ว่าผมไปส่งว่า
มันกระจายไปอยู่แถวนี้บ่
ครับ แม่นครับแม่นแม่นบ่นะ
อ๋อมีคนเบิ่งให้อยู่ติ
โยนครับ
อ๋อมีคนเบิ่งให้อยู่ เอาสำนีกล้องเลยเนาะ
ครับครับ
ฝากเบอร์พี่น้องไว้นะครับผม
ศูนย์หกหนึ่งครับ
ศูนย์หกหนึ่ง
ศูนย์เก้าห้า
ศูนย์เก้าห้า
สองสองสองเจ็ดครับ
สองสองสองเจ็ดเป็นไงช่วงนี้เด็กกำไรบ่
บัวครับ ก็คือเหรอครับ
<laughs> ใส่หน้าเลยเอาขอบคุณครับผม พี่น้องย่างมาเรื่อยๆครับ มาชมบรรยากาศ จังสี่ห้องเท่าไหร่นะพ่อปูน้อยเนี่ย ตัวเท่าไหร่ครับผม
สิบเอ็ดห้าร้อยครับ
ตัวละหนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยตัวละเนาะ ง่วงมาได้ใส่ครับ
มาจากผู้ใช่ครับ
คู่ใช่ คู่
ร้อยเอ็ดร้อยเอ็ดเลย
ร้อยเอ็ดเนาะผู้ใช่ผู้ใช่ร้อยเอ็ด ตัวละหนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยบาทครับง่ว ง่วผูเด้อพี่น้องนี่ผูน้อย
ตัวนี้สิบห้าร้อยครับตัวใหญ่
อ๋อตัวใหญ่สิบห้าร้อย หมื่นห้า
ครับ
ตัวนี้สิบเอ็ดห้าร้อย อ๋อราคาต่อรองได้ป่ะครับผม
ใช่ครับ
ได้เนาะได้มาสองตัวนี่เตะ
ครับผม
ฝากเบอร์พี่น้องได้พ่อ พี่
ศูนย์แปดศูนย์
ศูนย์แปดศูนย์
หกสามสี่
หกสามสี่
แปดห้าห้าสาม
แปดห้าห้าสามห้อยยังครับผม
ครับผม ชื่อวัดครับ
ห้อยวัดเนาะห้อยวัดจากผู้ใช้ร้อยเอ็ดครับพี่น้องเอาหัวผูนะครับพี่น้องเปรียบเทียบหัวผูตัวละหมื่นต้นๆครับ ขอบคุณหลายๆครับขอให้โชคหมานครับผมสวัสดีครับ พี่น้องนี่นะครับคือบรรยากาศการซื้อขายงัวนะครับอยู่ที่ตลาดบ้านหันอำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามประจำวันที่สิบห้ามีนาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องท้าวเงาะนะครับ สำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีนะครับ